EP 21 ให้ 06 และ 16 เม็ดเดียว ใบแท้ 17 มกรามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาบารมีนำโชค สำหรับคลิปนี้มาเจอกันในช่วงค่ำของวันอังคารที่ 13 มกราคม 2569 สำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 21 มีแนวทางเลขเด็ดมาแล้วสำหรับใบแท้ที่ให้ 06 เม็ดเดียว แอสมิสเตอร์บอล ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามารับชมข้อมูลกันเลยค่ะ สำหรับแนวทางใบแรกของแอสมิสเตอร์บอลแอดมินยกสถิติมาให้รับชมเป็นตัวอย่างในเมื่อ 2 มกรา ให้เม็ดเดียว 06 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 706 และ 2 ตัวล่างออก 16 ปรากฏว่ามิสเตอร์บอลให้ถูกเลขชุด 06 ให้ล่างแต่ออกบน และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ของแท้ 17 มกรา มิสเตอร์บอลให้ชุดเลขเด่นล่าง วิ่ง 4 รอง 0 จับคู่เด่นล่าง 40 และ 04 เปรียบเทียบกันกับของงวดที่ผ่านมานะคะ มาแล้วค่ะสำหรับอีกหนึ่งแนวทาง แนวทางใบนี้ งวดที่แล้วเข้าล่าง 16 ตัวตรง จากแนวทาง 8 ชุด งวดก่อน 95 ก็เข้าตรงๆเหมือนกัน มาดูสถิติที่ผ่านมาตามภาพนะคะ และสำหรับงวดนี้ นี่ก็คืองวดใหม่ของแท้ 17 มกราให้ชุด 2 ตัวมีเลข 13 14 18 19 23 24 28 และ 29 แคปหน้าจอไว้แล้วรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ มารับชมกันต่อที่แนวทางใบนี้ ให้ชุด 2 ตัว 25 หาง เลขเยอะแต่ถูกนะคะ ก็ตัดเล่นเอาค่ะ งวดที่แล้ว 2 มกราให้ถูก 06 และ 16 เข้าตัวตรงเหมือนกัน สำหรับสถิติที่ผ่านมาดูตามภาพนะคะ และนี่ก็คืองวดใหม่ 17 มกราให้ชุดเลขเด่น 2 ตัว ตามภาพเลยค่ะ ให้เลขเด่นมี 2 กับ 3 เก็บข้อมูลไว้เทียบกับเลขที่ชอบนะคะ ตามมาด้วยแนวทางเลขแม่นบน เลขแม่นล่าง ในงวด 2 มกราท้ายรางวัลที่ 1 ออก 706 และ 2 ตัวล่างออก 16 ปรากฏว่าเลขแม่นบนให้ถูกชุด 2 ตัวที่ 06 และ 16 เข้าตัวตรงเหมือนกัน สำหรับเลขแม่นล่างก็ให้ถูกเป็นตัวกลับ 61 และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ของแท้ 17 มกราเลขแม่นบนให้ชุดเลขเด่น 8 ให้ชุด 2 ตัวมีเลข 81 85 89 ให้ชุด 3 ตัวมีเลขล่าง 281 785 389 และเลขแม่นล่างให้ชุดเลขเด่น 8 ให้ชุด 2 ตัวมีเลข 82 83 84 และ 89 รอลุ้นกันค่ะ มาต่อกันด้วยแนวทางขนมไทยธิดาบารมีนาคา สถิติผลงานในงวด 2 มกราท้ายรางวัลที่ 1 ออก 706 และ 2 ตัวล่างออก 16 ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่นชุด 06 และ 16 เข้าตัวโต และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 17 มกราธิดาบารมีนาคา ให้เด่นบนเน้นๆ 3 ตัว 309 ชุดรองมีเลข 689 990 605 879 และชุด 2 ตัว 09 19 79 86 05 93 และ 03 มีตัวกันที่เลข 06 16 76 89 และ 63 แคปหน้าจอไปแล้วรอลุ้นไปด้วยกันนะคะสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นแนวทางปฏิทินจีนสำหรับงวดใหม่ปี 2569 เริ่มงวดแรก 2 มกรามีเลขเด่น 8076 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 706 มาครบ 3 ตัว 706 และนี่ก็คืองวดใหม่ 17 มกราคม ตามที่เห็นมีเลข 1 9 7 3 และ 5 จับคู่ได้เลข 13 15 17 19 35 37 39 57 59 และ 79 แคปหน้าจอไปแล้วรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ มาต่อกันที่ชุดข้อมูลใบนี้ แนวทางปฏิทินแขก สำหรับปีใหม่ 2569 เริ่มงวดแรก 2 มกรา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 706 และ 2 ตัวล่างออก 16 ปรากฏว่าให้ถูกตัว และนี่ก็คือวันใหม่ 17 มกรา มีเลขชุด 2 ตัวให้มาที่ 17 37 27 30 38 14 82 02 และ 12 แคปหน้าจอไปแล้วรอลุ้นไปด้วยกันค่ะ มาต่อกันสำหรับใบนี้ เลขดับล่างแอดมีตัง สถิติผลงานในงวดที่ผ่านมา ดับผ่าน 19 งวด ล่าสุดในงวด 2 มกราให้ดับล่างเลข 4 2 ตัวล่างออก 16 ดับผ่านค่ะ และนี่ก็คืองวดใหม่ 17 มกรา เลขดับล่างแอดมีตังให้ดับเลข 2 แคปหน้าจอไปแล้วรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ คลิปจบแล้ว คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ช่วยกันกดชอบกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ ขอย้ำเตือนกันอีกทีว่า วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
Sorry ass DJ.